คุณผู้ชมครับ นิทรรศการ The Miracle of Natural Gas Miracle Romance ไม้เมืองหนาวสุดโรแมนติกของโลก จัดขึ้นที่สวนสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดระยอง ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยที่ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ และใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า โดยการนำความเย็นที่เหลือทิ้งจากกระบวนการเปลี่ยนสถานะก๊าซ LNG จากของเหลวให้กลายเป็นก๊าซมาใช้ในโรงเรือนประหยัดพลังงานต้นแบบเพื่อสามารถปลูกไม้ดอกและผลไม้เมืองหนาวเช่น ดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ และสตรอเบอรี่ได้ตลอดปี ตลอดจนนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้จากกระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติมาช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งองค์ความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรในภาคตะวันออก ผู้สนใจปลูกพืชเมืองหนาวในอนาคต นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงกระบวนการและตัวต้นแบบของเทคโนโลยีการกักเก็บและเคลื่อนย้ายความเย็นที่ได้จากกระบวนการเปลี่ยนสถานะก๊าซ LNG ให้สามารถจัดเก็บและขนส่งไปพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอยู่ในระหว่างการยื่นขอจดสิทธิบัตรอีกด้วยครับ
ซึ่งองค์ความรู้นี้ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเองก็ดี หรือในเอเชียอาคเนย์ก็ดีเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีการทดลองอย่างนี้ขึ้นมา ต้องเรียนว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วเนี่ยเราคงจะมีหัวข้อวิจัยต่อไปเรื่อยๆ ในเรื่องของไม้ผลนะครับ แต่ว่าองค์ความรู้ทางด้านดอกไม้เนี่ยผมคิดว่าทางกลุ่มปตท.พร้อมแล้วที่จะเริ่มถ่ายทอดให้กับเกษตรกรผู้สนใจนะครับที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ในวงการดอกไม้ไม้ดอกของเมืองไทยครับ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เหมือนไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอก <chuckles> เที่ยวระยองกันเยอะๆค่ะ
<chuckles>
เพราะ สามารถไปได้ทั้งทะเลสวนผลไม้แล้วยังมีดอกไม้เมืองหนาวให้เที่ยวชมได้อีกด้วยค่ะ
มาที่เดียวคุ้มเลยค่ะ
ครบ
สำหรับงานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชม มีถึงวันที่ 9 เมษายนนี้ครับ